นี่สรรพสิ่งมันก็หนีหมดเลย
นี่เลยนะ
มันจะอยู่ได้ไงล่ะเล่นแต่ยาฆ่าหญ้ากันอย่างนั้นน่ะผมบอกก็ดันโกรธผมอีก เอาตำรวจมาจับผมอีก นี่ผม คิดอยู่ในใจนะไม่ผมไม่แก้ใครคืนไงผมไม่แก้ใครคืนมันเป็นกรรมผมเลยไม่ทำไม่งั้นผมล้างแล้วผมล้างไปเลย ผมล้างไปเลย พวก
มันหมดยุคแล้ว
ไม่รู้จักอะไรเนี่ย
หมดยุคแล้ว
มันหมดยุคกันแล้ว ในหมู่บ้านเนี่ยเขาเข้ามาหากินตามน้ำตามอะไรเนี่ยมันอันตรายต่อยาฆ่าหญ้าดูดิดูดินู่นแดงเลยเนี่ย
กีฬา
มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะเนี่ยมันเป็นสิ่งแวดล้อมธรรมชาติเขาหนีจากเราหมดแล้ว
ใช่เลย
ธรรมชาติเขาหนีหมดอะทดใจว่าไงเอาจะให้ผมทำไง ผมพูดไปแล้วเขาโกรธผม นี่ผาย ทุกคนเขาต้องหากินตามนี้แม้แต่ตัวเขาก็หากินได้ แต่นี่มันไม่ได้ไง มันจะเป็นอดีตที่เลวร้าย และลูกหลานเราจะอยู่ยังไง ลูกหลานเรานี่สัตว์เราจะอยู่ยังไง
นี่
ใช่
นี่เลยนี่เลย
นั่นไง นั่นไงโอ้มีเชือกตรงนั้น นั่นไง นี่มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะครับพี่
ใช่นี่
นี่มันมีสัตว์ด้วยนี่
สัตว์ต้อง มันอาจจะสูญพันธุ์ก็ได้นะครับเนาะ
ใช่นี่
อาจสูญพันธุ์ได้เด้
มันอาจจะดูเลยพี่นี่มันจะหนีจากเราถ้ายังไม่เลิก
สูญพันธุ์เลยแหละ
ใช้ยาฆ่าหญ้าแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เจอกันแน่ผมพูดตรงเลยเจอกันจริงๆด้วย
น้ำเสือ
เขาเล่นผมก่อนนะเขาเอาเจ้าหน้าที่มาจับผมก่อน
ใช่ใช่ใช่
ผมบอกว่าอย่าฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดไปทำไมฉีดไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก
ก่อนเนาะ ไม่รวยไม่รวยหรอก
คนจะรวยมันไม่เกี่ยวกับยาฆ่าหญ้าคนจะรวยผมไม่รวยแต่ผมอยู่ได้นี่
นี่เลยอย่างนี้เลย
ธรรมชาติไงเขาให้เรามาแต่เขาจะหนีจากเรา
เออจ้างมาอยู่แล้ว เพราะไอ้ยาพวกนี้แหละ
ใช่ มันจะหนีจากพวกคุณแต่พวกคุณนะยังไม่เลิกกันนะพวกคุณน่ะ
ใช่เลย
อย่าหาว่าผมโหดนะ ผมก็กลัวพวกคุณน่ะจะตายกันทั้งหมดน่ะ จะเล่นสารเคมีลงน้ำผมได้ไง ผมไม่เอาคุณไปขังคุกมันบุญแล้ว
แล้ว
คุณเสือกเอาผมนี่ เอาตำรวจมาหาผมเอาตำรวจมาพูดกับผม ทั้งๆที่คุณนะฉีดยานะไม่ใช่เป็นความผิด เห็นไหมสัตว์เนี่ยผมได้สัตว์มาเนี่ย มันไม่หนี
ใช่ใช่
แต่เขา ผมดูแล้วเขาจะไม่ลงแล้วเขาไม่ลงยาฆ่าหญ้าผมสังเกต
เพราะว่าผม
เจ้านี้รู้สึกว่าจะพูดกันรู้เรื่องแต่เจ้านั้นยังเดี๋ยวเจอผมเดี๋ยวเจอผมอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แต่ยังฉีดอีกผมจะเอาไปขังเลย
จ้องไว้
ให้มันจบเรื่องไปเลย
จ้องไว้แล้ว
ผมดูหน้าผมไว้นะผมพูดนะ แต่ถ้ายังไม่พังผมนะ
รู้เรื่องกันเลยนะ
ยังฉีดยาฆ่าหญ้าอีกนะผมจะจัดการเลยทีนี้
รู้เรื่องเลย รู้เรื่องเลยทีนี้
ใช่ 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 อ่ะ งั้นเราโอเค เราไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เลย เรางานนี้ อาจจะเป็นคลิปเวิร์กหน่อย รวมหน่อยนิดหน่อย เพราะว่ามันรุนแรงไง ยาฆ่าหญ้ามันรุนแรง ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
แรงมากสัตว์
เออ พวกนี้มักหักหลังด้วย
ตาย ตายไว
พูดดีๆ ไม่ชอบ ดันเอาตำรวจมาจับ
คืออย่างผมเป็นแผล
มันจะจับกูเพราะอะไรวะเฮ้ย
อันตรายเลย
เออ มึงคิดดูดิ มันจะจับกูเพราะอะไร เออ กูไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะ กูบอกว่าอย่าฉีดยาฆ่าหญ้า มันอันตราย ยาฆ่าหญ้ามันอันตราย
ใช่
เออ หวังดีแท้ๆ ผมอุตส่าห์หวังดีกับพวกเขา ให้พวกเขาอยู่รอดปลอดภัย และมีอายุที่ยืนยาว เขากลับมาจับผมอีก แม่มันคิดว่ามันฉลาดอีก เหี้ยเอ้ย ฉลาดที่ไหนเล่า เออ